เลขซองรัฐบาลนะครับเลขซองรัฐบาล เลขซองรัฐบาลนะครับสามสิบธันวาสองห้าหกสี่นะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับท่านใดเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าสวัสดีนะครับพิมพ์คำว่าสวัสดีฝากแชร์ให้ด้วยนะมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มนะครับมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มไม่มีกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซ นะครับท่านไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นำรอสายด่วนค่ะครับผมนะสายด่วนรอสักครู่ครับสายด่วนรอสักครู่แต่ถ้าแต่ถ้าใครนะครับที่อยู่ในกลุ่มก็ เข้าไปดูในกลุ่มเลยนะ ไม่ทันค่ะอาจารย์ แปดมาล่าง อ่ะ เลขซองนะครับเลขซองให้เฉพาะผู้ที่ไม่ทันเมื่อคืนนะ ใครไม่ทันเลขซองรอบเมื่อคืนนี้เข้ามารอบนี้นะครับมาฟังมาดู นะครับมาฟังมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เลขซอง ฟันแปดนะครับนะก่อนหน้านี้ผมก็บอกไปแล้วนะครับบอกไปแล้วนะครับบอกแบบ บอกแบบอ่า นะครับผมก็บอกบอกไว้หลายอยู่นะครับว่า ผมก็บอกไว้หลายอยู่นะครับว่างวดนี้มีแปดเด้อพี่น้องนะครับ ไปหาเลขแปดไว้นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นหกแปดนะครับหกแปดนี้เป็นตัวเปิดเลยนะตัวเปิดตัวแรกเลยนี่หกแปดตัวเปิดตัวแรกไลฟ์สดวันที่สิบเจ็ดนะถ้าใครติดตามตั้งแต่แรก อันนี้ให้ไปตั้งนานแล้วนะครับ หกแปดตัวเปิดนะครับต่อมาจ้ะต่อมาแปดเจ็ดอันนี้ อันนี้ มักส่วนโตพี่น้องมักส่วนโตมักอีหลีนะครับจนต้องเน้นสีแดงให้เลยนะ จนต้องเน้นสีแดงให้เลยแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับสำหรับเลขซอง แนวทางรัฐบาลสามสิบธันวาสองห้าหกสี่นะครับฟันแปดก็จริงนะครับฟันแปดก็จริงแนะนำแปดเจ็ดเจ็ดแปดครับ แนะนำแปดเจ็ดเจ็ดแปดหกแปดก็ดีพี่น้องนะครับหกแปดก็ดีคันผู้ใดมักก็เอาไปเล่นได้ หกแปดก็ดีครับใครชอบเอาไปเล่นได้นะแปดเจ็ดเจ็ดแปดอันนี้ก็เล่นได้ มักแปดคือกันนะครับอาจารย์มัก แปดเจ็ดอีหลี <laughs> เมียนแปดเจ็ดมัก มักอีหลีพี่น้องนะครับอันนี้ ให้ไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบแล้วนะครับให้ไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเลขก่อนอันนะครับ อ่ะต่อไปนะครับต่อไปเป็นเลขชุดตัวกันนะครับต่อไปเป็นเลขชุดตัวกันจ้ะ ต่อไปเป็นเลขชุดตัวกันนะครับห้าเก้าเก้าห้าเป็นเลขชุดระวัง นี่ วงกลมไว้เลยพี่น้องนะครับเลขชุดระวังนะเนี่ยอันนี้เลขชุดระวังส่วนตัวนี้นะครับเลขตัวเจาะเฉยๆนะครับเป็นเลขตัวเจาะนะถ้าใครจะตามก็ตามได้ครับผม แปดเจ็ดมาล่างเด้อจ้านะครับผม <laughs> ครับอ่ะกันห้าเลยครับกันห้าเลขชุดต่อไปเลขคู่ต่อไปนะจะเป็นเลขหมัดเดียว หมัดเดียวครับหมัดเดียวก็หงายได้นะหมัดเดียวก็หงายได้ ต่อยอ่ะ งวดที่แล้วต่อยแตกมาแล้วนะงวดที่แล้วต่อยแตกมาแล้วนะครับเลขหมัดเดียว ห้าสามสามห้าถ้าทุกคนยังจำได้นะครับหมัดเดียวต่อยแตกไปแล้วนะห้าสามสามห้านะครับแล้วก็เลขก่อนอั้นนะ เลขก่อนอั้นเลขเลขก่อนดังของงวดที่แล้วเหมือนกันนะครับมุมนี้เลยนะครับมุมเดียวกันเลยนะครับแต่จะเป็นเลขสามแปดแปดสาม งวดที่ก่อน อ่างวดก่อนฟันแปดคือกันงวดนี้ก็ฟันแปดพี่น้องนะครับงวดนี้ก็ฟันแปดนะครับแปดสามสามแปดใครใครชอบเอาไปเล่นได้นะแต่งวดนี้นะครับ งวดนี้แปดเจ็ด <coughs> งวดก่อนแตกไปแล้วนะครับงวดนี้แปดเจ็ดผู้ใดมักเอาไปเล่นได้ นะครับอ่ะ ต่อไปนะครับเลขหมัดเดียว หมัดเดียวตามนี้เลย พัวนะครับหมัดเดียวหกเก้าเก้าหกครับ หมัดเดียวหกเก้าเก้าหกนะจ๊ะเนี่ย ผู้ใดมักพี่น้องนะครับบ่ต้องกลับหัวเล่น ไม่ต้องกลับหัวเล่นครับ นะบ่ต้องกลับหัวเล่นแค่สลับเล่นเซื่อๆนะครับสลับเล่นได้ครับหกเก้าเก้าหก หกเก้าเก้าหกแค่นี้พอ นะครับหกเก้าเก้าหกแค่นี้พอเลขหมัดเดียว ตามนี้นะครับเลขหมัดเดียวตามนี้เลย ต่อไปเลขสามตัวนะครับต่อไปสามตัว เจ็ดสามเก้าครับผม เจ็ดสามเก้าครับเจ็ดสามเก้า อ่า เจ็ดสามเก้าแคปไว้เลยครับแคปไว้เลยมันก็มีตัวดังแล้วก็ไม่ดังครับ ปีที่แล้วออกสามตัวตรงหกสองแปดใช่ครับคุณอุดม แมนครับแมนแมน อ่า ตามนี้นะครับต่อไปเลขสายด่วนใครยังไม่ได้สายด่วนเข้ามาครับ ต่อไปใครยังไม่ได้สายด่วนเข้ามาจ้ะ สายด่วนครับสายด่วน มามามาสายด่วนนะครับต่อไปสายด่วนเลยจ้า สายด่วนตามนี้นะครับ สายด่วนรัฐบาลนะครับรัฐบาลสายด่วนแนวทางประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับ อาจเลยค่ะชอบตัวเดียวกันเลยฝันเหมือนกัน ครับ สายด่วนนะครับสายด่วนรัฐบาลแนวทางสามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับแนวทางตามนี้เลย ดูชัดๆนะครับ สายด่วนนะครับสายด่วน รัฐบาล งวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับ หกสอง สองหกครับ หกสอง สองหก อันทุกตัวเลขค่ะชุมแพ หกสองสองหกครับหกสองสองหกสายด่วน รัฐบาลงวดนี้นะครับสายด่วนรัฐบาลงวดนี้หกสองสองหกนะใครอยากได้นะครับ นะผู้ใดมากนะครับผู้ใดมากสามารถเอาไปเล่นได้ ใครชอบเอาไปเล่นได้ครับ ถ้าไหนชอบนะครับเอาไปเล่นได้เด้อ มักเล่นครับบ่มักผ่านได้ครับ สวัสดีคุณตุ๊กครับสวัสดีคุณตุ๊กนะ หกสองครับหกสองใครได้ยินแล้วนะครับพิมพ์หกสองขึ้นมา ได้ยินแล้วพิมพ์หกสองขึ้นมานะครับพิมพ์หกสองขึ้นมา โอเคนะ เลขทูบนะเลขทูบมีใครไม่ทันไหม ใครไม่ทันเลขทูบนะครับเลขทูบจุดแล้วนะได้เก้าเจ็ดเจ็ด เลขทูบจุดแล้วได้เก้าเจ็ดเจ็ดพิมพ์เก้าเจ็ดเจ็ดขึ้นมา พิมพ์เก้าเจ็ดเจ็ดขึ้นมาเลยครับ พิมพ์เก้าเจ็ดเจ็ดขึ้นมาพี่น้องนะครับ พิมพ์เก้าเจ็ดเจ็ดขึ้นมาครับ ตอนนี้เลยตอนนี้เลยครับ นะจะได้รู้ครับว่าทุกคนยังทันอยู่ จะได้รู้นะครับว่าทุกคนยังทันอยู่ว่าทุกคนได้ยินตรงตามกันนะครับ โอเคนะ พิมพ์ขึ้นมาครับเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปแล้วพี่น้อง อ่าโอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะเดี๋ยวผมไปแล้วครับ โชคดีครับโชคดีไปแล้วจ้า